สวัสดีค่ะ สวัสดีจากฝั่งอิงแลนด์นะคะเด้อสวัสดีสู่ผู้สุคนจ้ะสำบายดีเนาะค่ะเนาะสำบายดีที่อิงแลนด์ค่ะ <laughs> โอ้ยเป็นหวัดไก่กำลังเศร้าแล้วล่ะพี่น้อง เดี๋ยวเสียงกันเศร้าเซ็กซี่แล้ว วันนี้ไปช้อปปิ้งมาจ้ะ กินแล้วก็ไปซื้อซื้อแล้วก็ไปกิน กินแล้วก็จะต้องไปซื้อเนี่ยนะคะ <laughs> คือบ้านเฮานั่นแหละเนาะ อันเมื่อแล้วก็ไปซื้อมีคนถามว่าช้อปปิ้งอาทิตย์ละกี่ครั้งอาทิตย์ละ ถ้าเป็นหลักๆแบบนี้ที่เยอะๆแบบนี้ก็คืออาทิตย์ละหนึ่งครั้งแล้วก็ไปซื้อเพิ่มอีกประมาณครั้งหนึ่งถึงสองครั้งประมาณพวกเนื้อเนาะค่ะเนื้อสดๆกับไอปลาหรือไม่ก็ผักกันสินะคะ ส่วนใหญ่จะไปซื้อเพิ่มอีกวันเสาร์ช้อปปิ้งหลักจะเป็นวันอังคารกับย่าเนาะค่ะช้อปปิ้งหลัก นั่นแหละค่ะจะไม่เป็นเบิ้ง รีวิวของนะจ๊ะที่วิดีโอนี้ทำขึ้นเพื่อ <laughs> การไอ อย่างก็กินการอยู่ของคนต่างแดนเนาะค่ะ คนไหนหมายถึงมาจากคนไทยมาอยู่ต่างแดนน่ะนะจ๊ะเนาะ เขากินอีหยังกันแน่จังสินะหลายบ้านหลายเมืองเพิ่นก็เฮ็ดกันนั่นล่ะจ้ะของบกซ่ายก็คือกันกินแล้วก็ต้องไปซื้อหมดแล้วต้องไปซื้อเนาะจ้ะเนาะ นี่นะน้ำส้มที่เคยซื้อกันจะถูกถูกอยู่นี่ค่ะ อันคือจังซ่ายเคยวิดีโอเก่าๆแล้วเนาะราคามันบ่แพงเลยค่ะ อยู่นี่ของถูกถูกเดี๋ยวใส่ตู้เย็นก่อน ตู้เย็นอยู่ฟังพี่น้อง แล้วก็นมค่ะ นมเป็นอันหลักที่นี่ของที่นี่เนาะสะนม ไอ้นมนี่ใช่สิอัน อาทิตย์นี้ซื้อมาซ้ำนี่เพราะว่ามันเหลือตั้งวันเสาร์ตะกี้ไปซื้อมา3-4กล่องเนาะค่ะ อันนี้นมแบบนี้กับสีนี้จะเป็นไม่เข้มข้นนะคะ สีนี้จะเป็นแบบเข้มข้นน้องเมลีเขาจะดื่มด้วยแบบนี้เนาะค่ะ ก็เลยเอาสีฟ้าเดี๋ยวแบบเข้มข้นเนาะจ้ะ โอ้ยมันเหลืออยู่คนละฝั่งแล้วพี่น้องเนี่ยบ่เห็น อันนั้น ราคาเนาะก็อันไปเบิ่งเอาอัน <laughs> ในอันวิดีโอเก่ามาสิบ่แพงหรอกค่ะอันนมก็สิประมาณจักบาทหรอบ่ถึงอัน50หรือจักบาทเนาะถ้าจำบ่ได้ประมาณนี้ค่ะ ประมาณ50กว่าบาทละแกลลอนใหญ่ไหมค่ะ อันนี้ก็เป็นอันอย่างก็ bread ก็คือขนมปังต้องมีทุกบ้านเหมือนต้องกินข้าวเนาะอันบ้านใช่ใส่อาทิตย์ละ2ห่อค่ะมันเหลืออยู่ในช่องฟิตอันหนึงก็เลยซื้อมาอันเดียวเนาะจ้ะอันนี้บ่ได้เข้าตู้เย็น อันนี้เป็นผักสลัด อันนี้ประมาณ50บาท เอามาใส่สลัดมาใส่อันแซนด์วิชเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้อย่าเพิ่งเข้าตู้เย็น ปิดตู้ไว้ก่อน <laughs> มานี่อันนี้ก็เป็นขนมบิสกิตเหมือนคุกกี้บ้านเราเขาจะกินกับชากาแฟ ไอ้ยากับเนาะกับพอเมลี่กับสิมากินรสอันนี้เนาะค่ะ เป็น rich tea เขาเอิ้น rich tea นี่ค่ะ rich tea เนาะบ่แพงค่ะ อันละปอนด์เนาะค่ะ อันละปอนด์ ประมาณ40บาทละปอนด์หนึ่งเดียวนี่มันแลกเปลี่ยนได้หน่อย เพราะว่าราคาเงินของอังกฤษลดลงเยอะเลยค่ะ เงินของอังกฤษ ลดลงหลาย โอ้เอาขึ้นไว้คุณมันจะสิเห็น <laughs> เออเดีย ซื้อหลายหลายเลยพี่น้อง อาทิตย์นี้นี่อันอหย่างก็อันที่เคยซื้อของทุกอาทิตย์ละของใหม่สองเอาอันละพาวถ้ามันปกติถ้าบ่ซื้อสองอันมันสิบ่ลดราคาหมายถึง ถ้าสองอันมันก็จะเป็น2พาวนะคะเนาะถ้าซื้อแยกก็สิพาวกว่าๆอหย่างก็คือโยเกิร์ตโยเกิร์ตโยเกิร์ต ซื้อมาอัน ตะกี้กินอาทิตย์ละสี่เนาะค่ะเดี๋ยวนี้ลดเป็นสองเพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นเข้าห้องน้ำดูเพิ่นกินแบบ เพราะว่าใส่ให้เพิ่นลดอันของหวานเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยกินอันสองกล่องต่ออาทิตย์หนึ่งแล้วนี่อาหารสำเร็จแล้วค่ะ เป็นพวก chicken เบคอน เอามากินแบบง่ายๆรวดเร็วแบบรวดเร็วนี่ก็คือ กินแบบกินเล่นค่ะ เป็นอาหารอย่างก็คือขนมปังใส่ช็อกโกแลตนะคะ ช็อกโกแลตอันก้อนน้อยๆนะกินไส้นี่แหละมากินกับชากาแฟเนาะค่ะ กินเล่นนะคะเนาะ กินเล่น นี่ก็คือเป็นอหย่างก็เกรฟฟรุตนะแม่อหย่างก็คือค่ะ บ้านเฮานะแม่ของบ้านเฮา เฮ้ยส้มโอเออส้มโอเดี๋ยวสิให้ย่าลองกินเราบ่ค่อยเคยได้กิน เราบ่ค่อยกินอาหารแบบบ้านไอ้ผลไม้บ้านเรานะเดี๋ยวสิให้เราลอง นี่ผลไม้อันนี้ช่วงนี้ชื่อสื่องามงามค่ะสตรอเบอรี่ อันละ สองอันต่ออัน 3 40 120แสดงว่าอันละ60เนาะค่ะนี่กล่องละ60บาทอันนี้ใส่ผลไม้ใส่เนาะค่ะนี่เราซื้อสองอันหมายถึงว่ามันก็จะลดราคาด้วยกันองุ่นเนาะค่ะองุ่น แล้วก็ไอ อันนี้ก็เป็นไก่ค่ะ ไก่อบซื้อแบบสำเร็จมากินแบบรวดเร็วค่ะ <laughs> ไม่ได้อบเอง เพราะว่าอบเองจะถูกกว่าเนาะแต่ว่าใส่ซื้อมากินแบบว่า ช้อปปิ้งแล้วมันเมื่อยบ่ได้เฮ็ดอาหารก็คือคิดกินไก่กินเลยอย่างสินะจ้ะ แล้วก็ตัวละหาปอนด์ก็4 5 20ตัวละ200จ้ะบ่แพง ไก่อบของเขากระบาลอันนี้ก็ fish finger ก็คือปลาเป็นแบบเป็นบีปลาแบบเป็นนิ้วมือเห็นไหมคะมาให้น้องเมลี่อบเอาเนาะค่ะ อันนี้กล่องละ40 บาท อันนี้หมูบดก็ไม่แพงค่ะ หมูบดก็ ไอ100กล่องละ100ประมาณกล่องละ100ไก่ก็4 4 16 160 บาท ไก่ก็ประมาณนี้160 บาท เนื้อไก่ มะนาวลูกละ30 บาท ถ้าเป็นบ้านเรา เอา พิซซ่าหน่อย พิซซ่าหน่อยแฮมกับอันชีสของเมลี่เดี๋ยวค่ะชีสมันถือ30 บาท แผ่นอันหน่อย อันนี้ก็แทนข้าวค่ะ มันฝรั่งแทนข้าวเนาะจ้ะ <laughs> ถุงละ2 ปอนด์กับ80 บาท ใช่กินได้2 อาทิตย์เพราะว่าบ่ค่อยได้กินก็มีแต่ยากับไมเคิลกิน แล้วก็เป็นอันแครอทตัวนี้เป็นโลโลละ30ไซส์ซื้อแยกเนาะจะซื้อไม่ซื้อเป็นถุงซื้อแยกก็ได้ มันเป็นกิโลเขาก็ชั่งว่าเราเอากี่อันเนาะค่ะ ทีนี้บ้านนี้เนี่ยอาหารไอเอ็นผลไม้กระป๋องพ่อใหญ่ใหม่มากินของอันพีชไหมค่ะพีชที่ใส่เอามาให้เบิ่งเนี่ยค่ะเป็นสดเราบ่กินเนี่ยค่ะเราจะกินแบบเป็นกระป๋อง อันนี้ก็กระป๋องละไอปอนด์กว่าๆเนาะค่ะประมาณ40กว่าบาทป๋อง แล้วก็เห็ดนี่มาไอ boil เลย but
Oh, yeah, no, right. Are you having yours now?
เดี๋ยวอันนี้ค่ะ <laughs> อันนี้ให้ย่าก่อนโอ้ต้มน้ำให้ย่าค่ะ <laughs> ย่าสิเฮ็ดอันนั้นชาเดี๋ยวย่าแล้วสิเฮ็ดชาบ้านนี้อันนี้คือเห็ดเนาะค่ะ เห็ดเขาบ่ฮู้ว่าเห็ดอีหยังแบบนี้เนาะค่ะก็สิปอนด์หนึ่งอันนี้เห็ดใส่เอามาใส่อันนั้นดอกเอามาใส่อันเนื้ออันเนื้อตุ๋นเห็ด อาหารเช้าของทรายจะเป็นไอ Weetabix เอาแบบเล็กๆ เป็นรสผลไม้เนาะค่ะ ที่ทรายเคยให้เบิ่งนั่นแหละที่เป็น
Do you want to put one?
ใส่กับน้ำใส่กับนม
Are you having one?
Yes, please. They working.
It takes it longer than mine, doesn't it?
Yeah. มันคือบ่ต้มว่าซั่นดอกเอามันพังแล้วบ่อันนี้เป็นอีหยังก็คือ <laughs> อันเนี้ยต้มน้ำก็สิพังแล้วเนี่ยอีหยังก็เขาเอิ้นอันกะหล่ำดอกโอ้กะหล่ำที่ไม่ใช่กะหล่ำดอกกะหล่ำเป็นรูปหัวใจกะหล่ำหวานไหมคะ sweet cabbage ไหมแซ่บๆเด้ค่ะ เป็นรูปหัวใจนี่ เอามาอันนั้น กินสดก็ได้ เอามาลวกกินก็ได้ค่ะแซ่บมันหวานดี แล้วก็ขนมกินเล่นเนาะค่ะ เป็นป๊อปคอร์นบ้านเฮานั่นแหละนี่ถุงละปอนด์ถุงละ40กว่าบาท Yeah, just boil it.
Yes, going, yeah.
อันนี้โยเกิร์ตน้องเมลี่โยเกิร์ตเมลี่เมลี่โยเกิร์ตมา <laughs> ชีไลลดราคาก็สี่กล่องนี่ประมาณปอนด์หนึ่งเนาะปกติมันก็เกือบ2ปอนด์ก็ซื้อมาสองแล้วก็ไอ้ที่ that's your favorite
Yeah, not your tea.
Yorkshire tea <laughs> Yorkshire tea ชานะคะ มันก็เป็นถุงหน่อยๆนี่มันไม่ลดราคา มัน4ปอนด์มั้งนี่นะคะ Yorkshire tea แล้วก็ milk slice นี่แหละ milk นมอัดนมอัดนมแผ่นแตง <laughs> แตงกับบ่แพงดอก Yeah, cucumber ก็มันหน่วยละ30บาทบ่ถ้าเป็นเงินไทย
Cucumber.
This is Mary like Mom
Oh, yes, them, yeah.
unicorn ไอ Yeah อันนี้ขึ้นเอามาหล่อนิดหน่อยล้างมือเพราะมันเป็นของยูนิคอร์นนะคะยูนิคอร์นน้ำยาล้างมืออันละปอนด์40บาทซื้อมาไว้ หอมหอมแบบนี้ แล้วก็ยาสีฟันแบบ sensitive นะคะแบบนี้ลดราคาตอนนี้ <laughs> 2 ปอนด์ลดราคาซื้อมาไว้ตอนลดราคา อันนี้ก็ peach you like peach peach
Oh, yes, peaches, yeah.
ย่าก็กินตั้งแต่แบบกระป๋องเลยจะบ่กินแบบสด I say you like in the tin, not like
Yes, yes.
don't like fresh.
No, I don't like it in a fruit.
Yeah.
That's like that.
Yeah.
Yeah.
เพิ่นว่ากินเพิ่นมักแบบนี้บ่มักกิน in the fruit ก็คือเป็นผลไม้ที่เป็นแบบเป็นหน่วยเนี่ยบ่มักกิน อันนี้ก็เป็นอันนี้4 ปอนด์160 บาท เนื้อเอามาตุ๋นค่ะ เนื้อตุ๋นครึ่งกิโล ของบ่แพงเนี่ยจ้ะอยู่นี่ของอยู่นี่บ่แพง อันนี้อันเป็นอหย่างก่อน
Oh, that them are nice.
Yeah.
Yes.
อันไอ้อหย่างก็
Yeah.
pork belly เนี่ยแม่อัน
Yes, it's nice as that.
เออสามชั้นเนี่ยแม่จ้ะซอเป็นก็ประมาณเกือบร้อยร้อยหนึ่งนี่ล่ะ100สามชั้น
Yeah. Well, them are breast
ใหญ่อยู่ทั้งวีอันนี้ก็เป็นแฮมเนาะค่ะมาเฮ็ดแซนด์วิชแฮมก็อันนี้ก็ประมาณ
fillets. Yeah. Chicken. Yeah.
90 บาทแฮม This pancake, ma'am, pancake.
Oh, pancakes.
Yeah, pancake เอามากินอาหารเช้ากินกับอันอหย่างก็คือน้ำผึ้งอหย่างพวกนะแพนเค้กแบบสำเร็จบ่ต้องเฮ็ด
Oh.
<laughs> มะม่วงมะม่วงลดราคาเหลืออยู่40 บาท mango ปกติมันหน่วยละ60 70เด้อันนี้มันลดราคาซื้อมาสองหน่วย แล้วก็นี่เป็นอันนั้นเนาะค่ะอันเอามาทำเป็นอาหารอินเดีย
Do you want yours put it out?
Yes, please. อันนี้ก็เป็นข้าวแบบว่าข้าวต้มแบบหวานของเฮานะคะ rice pudding
Mine first, I think.
พอใหม่ๆแล้วมากินเป็นของหวาน กินของหวานซุมื้อเนี่ยค่ะจะมาใส่เน้นเป็นนี่บ่เป็นตัวนี้แล้วก็อันโยเกิร์ตจังซั่นนะคะ เป็นผลไม้กระป๋องแต่ผลไม้สดแล้วบ่เคยกิน อันนี้ก็คือ marmalade ก็คืออันอหย่างก็คืออันส้มเอามาแยมบ่หรือหยังเขาเอิ้นส้มนั่นแหมใส่อันขนมปังปิ้งให้น้องเมลี่ให้พ่อ อันนี้ก็เป็นอันนี้ไอหอมต้นหอมก็ประมาณ30 บาทของบ้านเฮา30 บาท อันนี้ก็คือ8 4 3อันนี้ประมาณอัน35 บาทตะไคร้บ้านเฮา35 บาท พริกก็เหมือนกันประมาณ35 บาทพริกสด อันนี้ผงอันนั้นเนาะค่ะ ผงเนื้อตุ๋น
We're going to be having mine then.
แล้วก็ garlic ก็คือกระเทียมกระเทียมกระสีกระบ่แพงปอนด์หนึ่ง40 บาทสองหัวค่ะสองหัว มันบ่ค่อยได้ใส่ดอก โอเคหมดแล้วบาทนั่นกับเออพวกอันนี้เนี่ยค่ะขาดบ่ได้บ้านนี้ <laughs> ทูบ้านเนี่ยแหละของอังกฤษ อันนี้คือไอ้ toilet roll นะคะ toilet roll นี่จะเป็นทิชชู่เฉพาะใช้ในห้องน้ำนะพี่น้องใส่แต่ในห้องน้ำอันเขาสิแยกกันนะคะอยู่นี่ส่วนใหญ่ก็สิบ่ค่อยมีฉีดล้างก้นสิเช็ดเลยนะคะก็คือนี่เช็ด อันมันลดราคาก็ซื้อมาไว้ตัวนี้มันเท่าไหร่5ปอนด์บ่5 4 20ก็200เนาะค่ะนี่ มันมีเก่าเก่าม่วนนี่แหละ toilet roll นะคะ <laughs> เนาะแล้วก็เป็นอาหารอันของหวานยานี่ของหวานยามากินตัวนี้ไทฟูนี่ นี่ละจ้าเนาะนี่แหละพี่น้องเอ้ยอัน <laughs> แดดช่วงนี้ดีก็ซ้ำนี่ละมือนี่นะจ้ะประมาณไอ้80อ๋อ8 4 32ก็ประมาณพัน 3,200 3,300ประมาณนี้เนาะค่ะแล้วแต่ค่าแลกเปลี่ยนเนาะค่ะเดี๋ยวนี้ค่าแลกเปลี่ยนมันลงก็เลยถือว่ามันก็สิเป็นถูกแน่นะจ๊ะโอเคเดี๋ยวเก็บเข้าตู้เย็นนะจ๊ะเก็บของกันในบ้านนี้พี่น้องเด้อนั่นละยังเจอกันค่ะ <laughs> เนาะค่ะเนาะแม่นเฮ็ดคืออันบ้านคือเมืองเพิ่นละกินเราก็ไปซื้อคือกันนั่นแหละจ้ะ <laughs> บ่ได้รีวิวโดนแล้วเนาะอาหารบ้านเฮาอาหารแบบเฮาไปซื้อเนาะจ้ะโอ้ยอันนี้คือบ่ได้เบิ่งมื้อเจ้านี่ อันอีหยังก็ผักชีจีนลืมเอาให้เบิ่งเขาสิบ่มีรากเลยจ้ะอยู่นี่ขายจะไม่แบบมีรากเราก็เลยใช้ต้นมันเอาถ้าจะทำอาหารเนาะใบมันก็กินนั่นแหละผักชีจีนค่ะก็สิประมาณ35-40 บาทประมาณนี้แหละนะจ๊ะเนาะโอเค เดี๋ยวเจอกันนะคะ พี่น้องค่ะคิดฮอดสุผู้สุคนค่ะ เดี๋ยวถ้ามีเวลาจะพาไปเที่ยวหลาย ๆ แห่งเนาะจ๊ะเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มอากาศอุ่นขึ้นแล้วนะคะ จะเข้า spring time แล้ว โอเคค่ะ บ๊ายบายนะจ๊ะเด้อ